สวัสดีครับอยู่กับผมกับช่องถาวรออนทัวร์ครับผม ครับ ที่พามาเบิ้งนี่ครับ การใส่เมางัวนะครับนั่นกับการใส่ห่วงจมูกแล้วก็ การสนตะพายครับผม ข้อดีข้อเสียคือหยังครับผม กะ เบิ้งการ นี่ครับ การสนตะพายงัวนะครับเนาะ ก็คือข้อดีนะครับข้อดีของการสนตะพายงัวครับก็คือ เฮ็ดให้บังคับง่ายนะครับ นี่ครับข้อดีครับผม เอาติดจูงไปใช้ก็ได้ครับผมนี่ จูงไปใช้ก็ได้ครับจับค่อยๆก็อยู่ครับบางตัวครับแต่ว่าบางตัวก็ จมูกแข็งกันครับบางตัวครับ นี่ครับ คือข้อดีของการบังคับงัวนะครับเนาะ กะข้อเสียของการใส่สนตะไคร้นะครับก็คือ งัวเจ็บดังนะครับงัวเจ็บดัง เราเวลาเจาะจมูกนะครับเนาะการเจาะจมูกงัวนี่ ควรที่จะเจาะมาหม่องมันมีรูจมูกนะครับเนาะอยู่ไกลๆนะครับเนาะ อย่าเจาะเขาเลิกครับอย่าเจาะเขาเลิกเจาะเขาเลิกๆบางทีมันจะบ่ได้ครับเจาะเข้ามาหนาๆครับผมมันจะมีรูเจาะแล้วนะครับเนาะ ถ้าคนก็แทงเป็นแทงเก่งนี่เลือดก็สิบ่ออกครับ ถ้าแทงเป็นนะครับเนาะ ตามการเจาะจมูกนะครับผมก็สิมีรูจมูกนี่ครับ ลองเอามือล้วงมึงครับผมก็สิมีรูอยู่ครับ นี่ครับ เอาบัดนี้มาเบิ่งกัน ใส่เมานะครับเนาะ การ นี่ครับการใส่เมางัวครับผม นี่ครับการเฮ็ดเมางัวนี่ ใส่เมาดีบ่ก็ ดีครับดีครับแล้วก็สวยงาม สวยงามครับแต่ว่าเกิดมือใดมือหนึ่งนะครับเนาะ ข้อเสียครับนี่ครับ มือใดมือหนึ่งว่าดื้อมาครับดึงบ่อยู่ ถ้าเป็นตัวใหญ่สิมันลากเข้าไปครับการใส่เมาครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ถ้าเป็นการใส่เมานะครับเนาะต้องเริ่มจากตัวน้อยๆนี่ครับตัวน้อยนี่ครับแล้วก็นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับการใส่เมาครับ นี่ครับ ถ้าใส่เมาที่เขาก็สิบ่ต้องลงทุนหลายนะครับเนาะ นี่ครับสำหรับเมาที่ครับผม เฮ็ดเอาเองครับผม เฮ็ดเอาเองกับเบิ่งในช่องผมได้ครับผมช่องถาวรออนทัวร์ครับการ ถักเมาวัวครับ ก็สิมีคนเฮ็ดเมาวัวบ่หลายคนนะครับในช่องครับผมก็มีอยู่ประมาณ 4-5 คนครับเฮ็ดเมาวัวครับผม ก็แล้วแต่สิเฮ็ดตามวิธีของผู้ใดนะครับเนาะ สำหรับเมางัวก็ ใส่ได้แต่น้อยครับเพราะว่างัวบ่เจ็บดังบ่เป็นหยังครับเฮ็ดให้งัวคุ้นเคยนะครับเนาะ แล้วก็พอจะ ใส่เมาแล้วครับผมก็นั่นครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ครับก็ต้อง หัดให้งัวหูจักเสือก หูจักเสือกนำนะครับนี่ครับ หัดให้งัวหูจักเสือกนำครับนี่ครับ เห็นไหมครับต้องผูกเสือกครับผมให้ นี่ครับ ให้เขาหูจักเสือกครับผมนี่ครับ ให้เขาเหยียบไปเหยียบมาเขาก็หูจักเสือกครับ เวลายางอยู่กลางทุ่งนานะครับเนาะไป เวลาปล่อยธงครับผมช่วงเกี่ยวเขาออกแล้วเขาก็ถือหูจัก เสือกนะครับเนาะ กะตัดยาวครับหอดขาหลังครับผมให้เขายางเหรียญในคอครับ ประมาณหอดขาหลังครับผม อันนี้เขาเหยียบขาดนะครับมันเลยเหลือสั่นครับผม เขาเหลือสั่นๆตรงนี้ครับให้ถึงแก่ขาหนานะครับเนาะ ให้เขาหูว่านี่คือเสือกนะครับเนาะเขาสิย่างเป็นครับ นี่ครับการเฮ็ดเมางัวครับกะจังซี่กะ เฮ็ดให้งัวบ่เจ็บจมูกนะครับเนาะมีสองเส้นนี่ครับนี่ครับมีสองเส้นนี่ ถ้าสิเฮ็ดเป็นเส้นเดียวกะ เฮ็ดได้ครับเฮ็ดได้เบิดแหละครับแต่ว่า ถ้าเฮ็ดเป็นเส้นเดียวนี่มันสิหัดจมูกนะครับเนาะนี่ ดังงัวก็สิเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมันก็สิเจ็บจมูกนะครับเนาะ ก็เฮ็ดจังซี่ก็ผมก็ว่างามแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับมัดกับมัดง่ายๆครับมัดเข้าไปเลยครับ มัดแบบผมเคยมัดนะครับ มัดสูตรเดียวกันเลยครับขอบจักรวาลครับผมแบบ สนตะไคร้งัวครับเปลี่ยนสนตะไคร้วัวครับขอไปเบิ่งเลยครับผมก็สิมัดจังซั่นแหละครับ มาแบบเดียวกันเลยครับ นี่ครับ การ ใส่เมานี่นะครับเนาะก็ ใส่ได้ อายุตั้งน้อยๆครับ3 เดือน4 เดือนก็ใส่ได้ครับผมถ้าอยากใส่ครับแต่ว่าการสนตะไคร้นะครับเนาะการสนตะไคร้นี่ ก็รออายุนะครับ รออายุ8 เดือนนะครับเนาะ8 เดือน ไปถึง1 ปีนะครับเนาะแต่ว่าก็ อย่าให้เลย1 ปีนะครับ ตอนนี้ผมเจาะ ปี1 เดือน2 เดือนนี่แหละครับ บ่อยากบอกแล้วครับ จมูกหยาบครับเจาะบ่อยากเข้าครับ บ่ควรที่ให้เลย1 ปีนะครับเนาะ ก็นี้ช่วง8 เดือนไปหา11 เดือน12 เดือนก็ บ่เป็นหยังครับก็ได้ครับ หรือว่า8 เดือนนะครับเนาะเริ่มต้นจาก8 เดือนครับก็ เจาะจมูกเลยครับ เพื่อที่ได้บังคับงัวง่ายๆนะครับเนาะ ถ้าบ่อยากบังคับงัวยากนะครับเนาะก็ การใส่เมาก็อย่างเดียวก็ได้ครับแต่ว่าต้องให้เฮ็ดให้งัวคุ้นเคยนะครับเนาะ งัวคุ้นเคยแล้วก็ งัวก็สิบ่แคะนะครับเนาะ เราก็ต้องเล่นงัวอยู่ตลอดเวลาครับผมแต่ว่าสำหรับ ชาวบ้านอย่างเรานะครับเนาะสิมีเวลาใดมา เล่นงัวครับ จัง ยามเว้นผมก็ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวยุงนะครับกะการตอบคอมเมนต์นี่ก็ขออภัยช่วง ถ้าท่านผู้ชมพิมพ์มาช่วงเช้านะครับเนาะ ผมก็สิตอบประมาณบ่ายโมงบ่ายสองครับ บางเทื่อครับ เพราะว่าผมออกไปข้างนอกนะครับบ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเติมนะครับ ผมใช้แบบเน็ตอยู่ในบ้านครับผมก็ขออภัยช่วงที่ตอบคอมเมนต์ช้านะครับเนาะ บางเทื่อผมก็ไป ส่วนมากผมเฮ็ดธุระช่วง 4 โมงเช้าครับ 4 โมงเช้าไปเกี่ยวหญ้ากลับมาก็ประมาณฮอดบ่ายโมงแหละครับ บางเทื่อก็ฮอดบ่ายสองก็มีครับ ก็บ่ได้ตอบก็ขออภัยหลายครับผม ช่วงนี้บอกซื่อครับบ่มีเน็ตครับผม ผมบ่มีเน็ตนอกบ้านครับ ผมใช้แต่เน็ตในบ้านนะครับเนาะ บัดนี้สิมาเว้าถึงการใส่ห่วงนะครับเนาะบัดนี้ เอาครับ ก่อนอื่นเว้าเรื่องใส่ห่วงนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดอยากซื้อขุมหนังก็นี่ครับ ขุมหนังพี่นะครับเนาะ ขุมหนังนี่ อันนี้ก็ราคาแพงครับเนาะ 1,350 บาทนะครับ รุ่นนี้ครับ 1,350 บาทครับก็แพงนะครับเนาะ ก็บ่ต้องซื้อแล้วครับ มันแพงครับผม คันใส่ขุมหนังนะครับเนาะ ถักเอาดีกว่าครับก็ใส่ได้คือกันครับผม สำหรับขุมนะครับเนาะ บัดนี้สำหรับการใส่ห่วงนะครับเนาะสำหรับการ ใส่ห่วง นี่ครับ เห็นบ่ครับอยู่ดังครับ นี่ครับ สำหรับนี่ครับสำหรับพ่อพันธุ์นะครับเนาะ อันนึงก็เป็นเมานะครับ เมานี่สานเองก็ได้ครับผมสานเองก็ได้ แต่ว่าห่วงจมูกเขาเฮ็ดเองบ่ได้เฮ็ด ต้องให้หมอมาใส่ให้นะครับเนาะ นี่ครับสำหรับพ่อพันธุ์ตัวผู้นะครับเนาะ ถ้าเว้าถึงว่าโตแม่นี่ใส่ได้บ่โตแม่นี่ก็คือตอบได้ครับว่าใส่ได้อยู่ แต่ว่าเวลาไปแทะเล็มหญ้าครับเขาก็สิ เคียงดังนะครับเนาะเคียงหม่อง จมูกนี่ครับ ห่วงเขาสิลงพื้นก่อนครับผม ก็บ่นิยมใน การใส่ห่วงจมูกให้ตัวแม่นะครับเนาะใส่สำหรับตัวผู้อย่างเดียวครับผม เอานะครับเนาะงัวกลับไปแล้ว มีช่องถาวรออนทัวร์ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังหลายๆครับ นี่ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ